การซื้อขายผ่านกองทุนเนี่ยมีคนดูแลให้ด้วยนะ เอ๊ะ INVESTree เล่าเรื่องลงทุนให้เข้าใจง่าย ครบจบภายใน สาม นาที จากตอนเดิมครั้งที่แล้วนะคะ เรามาสอนเรื่องการลงทุนในหุ้นสามัญเนาะว่าสามารถลงทุนด้วยตัวเองได้ยังไงบ้าง แต่ว่าแล้วถ้าเราไม่มีเวลาว่างในการลงทุนด้วยตัวเองล่ะ เราจะมีวิธีลงทุนแบบไหนบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการลงทุนด้วยกองทุน กองทุนคืออะไร กองทุนคือการนำเงินมากองรวมกัน แล้วมอบหมายให้ผู้จัดการกองทุนนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เช่น หุ้น ตราสารหนี้ หรือว่าสินทรัพย์ทางเลือก และมีการจัดระดับความเสี่ยงตั้งแต่ หนึ่งถึงแปด เพื่อให้เราได้เลือกตามความต้องการของตัวเองนะคะ และผลตอบแทนของกองทุนมีในรูปแบบใดบ้าง ผลตอบแทนของกองทุนจะคล้ายหุ้นสามัญเลยค่ะ ง่ายๆก็คือแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ หนึ่งก็คือเงินปันผลค่ะ แต่ว่าในส่วนของเงินปันผลเนี่ยค่ะ เราต้องไปศึกษาในแต่ละกองด้วยนะคะ ว่ากองที่เราสนใจเนี้ยจ่ายเงินปันผลหรือไม่ เพราะว่ามันจะไม่ได้จ่ายทุกกองนะคะ ส่วนข้อสองนะคะ ส่วนต่างของราคาก็คือการซื้อถูกและขายในราคาที่แพงนั่นเองค่ะ ฟังแล้วน่าสนใจใช่ไหมคะ แล้วเราจะเริ่มต้นยังไง ไปดูขั้นตอนการซื้อกองทุนกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เปิดบัญชีซื้อขายกองทุนนะคะ เราสามารถเปิดบัญชีได้สามที่หลักๆนะคะ หนึ่งก็คือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนโดยตรง สอง บริษัทหลักทรัพย์ค่ะ สาม บริษัทนายหน้าค่ะ ตอนนี้เราก็มีบัญชีกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถทำการซื้อขายได้สองช่องทางหลักๆ หนึ่งก็คือผ่านแอปพลิเคชัน สอง ก็คือผ่านเว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ที่เราไปเปิดบัญชีนั้นๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การซื้อขายผ่านกองทุนเนี่ยมีคนดูแลให้ด้วยนะ เอ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ กองทุนก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจใช่ไหมคะ เพราะว่าเราอ่ะมีผู้จัดการกองทุนคอยดูแลให้ด้วย แต่ว่าก็จะมาพร้อมกับค่าธรรมเนียมที่สูงมากขึ้นด้วยนะคะ ครั้งหน้าเราจะมาด้วยเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ